วันนี้อยากกินซุปเห็ดนะครับก็ตื่นสายก็เลย วันนี้ก็เลยได้ไปเป็นเห็ดวันนี้เขามาซุปเห็ดญี่ปุ่นนะครับ ซื้อมาจากใน โลตัสเนาะ ก็เป็นเห็ดเห็ดหลินขาวเห็ดหรือว่าเห็ดอ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นเห็ดหลินขาวหรือเห็ดอ่าชิเมจิ เห็ดญี่ปุ่นเดี๋ยวเขามา ทำการ หั่นล้างนะครับ เฮ็ดง่ายๆนะครับจะเฮ็ดแบบง่ายๆบ่ยากขั้นตอน เดี๋ยวผมจะตัดเอามาตัดเอารากมันออกครับ รากออกนี่แล้วก็ใส่ ของเลย รากมันออก แล้วแต่นะครับคนชอบ จืดชอบหวานจะมากับพริกแก่ๆนั่นเอง จริงๆแล้วเห็ดพวกนี้รากมันไม่ได้มีดินมีอย่างไรนะครับสามารถ ใส่ได้เนาะ เดี๋ยวอยากกิน สองอัน คิดอยากกินซุปเห็ด กับไก่ทอดมาสั่ง นะครับ เก็บ รากมันออก เราเตรียมเห็ดก่อนนะครับเอาเห็ดไปล้างก่อน เราเตรียมเห็ดก่อน นะครับ ใส่เห็ดทำความสะอาดทีเดียว อันนี้จะเป็น หอม กระเทียมนะครับหอมแดงกระเทียมเตรียมไว้เดี๋ยวผมจะเอาพริก พริกสดใส่หน่อยเนาะเพื่อให้มัน เอาไปคั่วไม่น่ากลัวนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาไปล้างอีกทีหนึ่ง หอมแดงกับกระเทียมนี่ผมปอกไว้ประมาณนึง ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะครับแต่ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ สองสามเม็ดก็น่าจะได้ ถ้ามักเผ็ดก็กินเผ็ดนะครับถ้าบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลาย ส่วนตัวผมก็ประมาณกลางๆสำหรับผมนะครับก็รู้ นี่เราพริกผมก็จะเก็บมีมีพริกที่ปอกเตรียมไว้เอามาใส่หลายสองสามเม็ด เผ็ดหลายนี่เจ็บท้อง ใส่สักเม็ดหนึ่ง ง่ายๆง่ายๆนะครับเมนูนี้ เอาสิ เฮ็ดกินง่ายๆไก่ทอดก็ง่ายๆไก่ทอดผมทำก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ เกลือกับผงปรุงรสนะครับ ก็อาจจะมีน้ำปลานิดหน่อยแล้วแต่วันไหนที่อยากจะกินแบบไหนประมาณไหน โอเคอันนี้เข้าไปล้างเลย ปิดไฟเลย ไฟใส่เลยนะครับสีไฟอ่อนไฟแห้งก็บ่เป็นหยังนะครับ อันนี้เราก็เติมน้ำปลาร้าเข้าไปนิดนึงนะครับ เป็นปลาแดกไทบ้านนะครับ ที่เราใส่อยู่ ปลูกครัวเราประจำเนาะถ้าสมมติว่าพี่น้องอยากซิมนะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับหรือเดินเข้าไปถามได้เลย น้ำปลาแดกไทบ้าน ราคาไม่แพง ขวดละยี่สิบบาทนะครับตัวนี้ เป็นน้ำปลาร้าแบบ กึ่งนะถ้าใครชอบแบบไม่ บ่แม่นน้ำปลาร้าแบบอ่าที่แบบปรุงสำเร็จจ๋านะครับอันนี้ก็จะมีความเป็นบ้านๆอยู่นะครับผสมผสานอยู่ ครับเราสามารถเอามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนมาเฮ็ดนี่ได้ ไอ้ซุปเห็ดเนี่ยเราใส่บางๆนะครับไม่ต้องเยอะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ตอนซุปเราก็จะพอดีเลยนะครับ เติมอันนี้นิดหน่อยนี่นะครับปลาร้าไทยบ้านเดี๋ยวอีก สักหน่อยนะครับเราก็จะมีแพ็กเกจจิ้งตัวใหม่นะครับเฮ็ดขวดใหม่มา เดี๋ยวรอชิมนะ นี่ผมก็จะไม่ได้คนนะครับรอรอให้มันสุก นะครับเราก็จะ มาเก็บหอม ต้นหอมปลูกเองอันนี้ปลูกเองนะครับอยู่ข้างบ้านเนาะ ปลูกไว้กินเองครับบ่มีสารพิษ เอาเวลาเราไปซื้ออยู่ตลาดนี่มันผักหอมมัน ยามันหลายเนาะเราก็เลยปลูกอยู่ข้างบ้านไว้กินทีละสองสามกระถางนี่ก็ อยู่ได้สบายแล้วครับ ใส่ ป่นใส่ลาบนะครับก็จะมีแหน่อันนี้มันตายไปแน่แล้วนะครับ นี่ผักหอมที่เราได้มา นี่ครับ ล้างนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้ว ตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นหอมที่เราปลูกเอง ไม่มียาแล้วก็ตามด้วยพริกและกระเทียม ทั่วไปนะครับ มาดูในส่วนของเห็ด เห็ดเขาก็จะ ได้ที่แล้วนะครับโอเค ถือว่า ก็จะมาเตรียมหอมที่เราเก็บหอมเก็บมาจาก สวนข้างบ้านนะครับก็เป็นสวนหรอก เป็นกระถางข้างบ้าน เขาปลูกไว้ หอมนี่ผมก็สิหั่นแบบ ยาวนิดนึงประมาณนึงนะครับกึ่งกึ่งลาบ แล้วแต่คนมักนะครับคนก็หั่นแบบใส่ลาบเลยก็ได้ บ่มีผิด ทำกับข้าวไม่มีผิดนะครับเราทำกินเองไม่ได้ ไม่ได้ให้ใครกินด้วย แซ่บเฮานี่แหละครับกันนะครับนี่พริกที่ได้ คั่วมาแล้วก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ ตำมันพร้อมกันเลย เราบ่ต้องการละเอียดหลาย อันใดดำๆก็สิออก ก็เก็บ เอาไว้ก่อน ตามเลยนะครับโคกๆ มาเห็ดเห็ดที่ต้ม ต้มไว้เมื่อกี้นะครับก็จะออกมาประมาณนี้ นี่เห็ดเอากระตากเอาใส่นะครับส่วนความข้น แล้วแต่มักด้วยครับอันนี้เพราะว่าผมจะ ออกแห้งๆนิดนึง เราก็จะตักเอาเฉพาะตัวเห็ดใส่ลงไป ครับ น้ำออกนะครับน้ำต่ำๆออก สังเกตน้ำปลาร้าเราจะเวลาต้มแล้วเราจะบ่เป็นเขาเอิ้นบ่เป็นฟองบ่เป็นคราบ เพราะว่าเรามีการ กรองกลั่นกรองเรียบร้อยอย่างดี สะอาดนะครับผ่านมาตรฐานอย. น้ำปลาร้าไทบ้านนะครับ ถ้าคนมักกินส้มตำรสชาติลาวๆอะครับแนะนำนะครับ น้ำปลาร้าดีนะครับตัวนี้เนี่ยต้มออกมาแล้วน้ำปลาร้าของเราจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็จะยังมี texture เหมือนกับ น้ำปลาร้าที่อยู่ตามบ้านเขา ตามเลยนะครับ ไม่มีอย่างไร ถ้าคันเป็นอาหารอาหารไทยเนี่ยผมจะบ่ค่อยใส่บ่ใส่ผงชูรสเลยล่ะอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นอะไรเนี่ยเราจะไม่ใช้ผงชูรสนะครับอันนี้ขออนุญาต ขออนุญาตชิมก่อนเด้อจับเลยเด้อ อันนี้กินเองครับแล้วก็ อืม มันก็สิได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ อันนี้ผมมักนัวนัวแบบเลเวลสุดท้าย นัวจัด แต่กินป่นกินซุปมันบ่นัวมัน น้ำลายบ่เหนียวมันกินข้าวบ่แซ่บ ต้องเติมน้ำปลาร้าไปอีก หน่อยหนึ่ง อันนี้ซิมก่อนนะครับแนะนำเพราะว่า ลิ้นแต่ละคนบ่คือกัน ผมก็สิออกไปเค็มนิดๆนะครับเพราะว่ากินกับข้าวเหนียว กินดูก็บ่ได้นะครับโรคไตถามหา ก็จริงๆผักมันมีแค่นี้เราก็ใส่แค่นี้นะครับถ้าถ้ามีเยอะถ้าได้ใส่พวก หอมเปรย์กับ พวกไอ้อิหยังก่อนไอ้ ใบมิ้นท์น่ะ ผักสะระแหน่บ้านเราเนี่ยมันจะหอมกว่านี้ อันนี้เรามีส่ำนี้เราก็เอาส่ำนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนง่ายๆซุปเห็ดเรา โคกก็โคกตัวเก่าเด้อมี อ้ายชายเลาถามมาว่าคือบ่เปลี่ยนครกแหน่ครกใบนี้มันมีตำนานอะมันอยู่นำผมมา สมัยเรียน ปวสเนาะ ตอนนั้นจำได้นะครับ พักอยู่บ้านเช่า ก็อยู่กับครกหน่วยนี้มานะครับ จนปัจจุบันซื้อบ้านเป็นของเจ้าของเองแล้วก็ยังอยู่กับมัน มีครกกับหม้อหุงข้าวนี่พี่น้องบ่เคยทิ้งจักเทื่อ ครกกับสากอันนี้ น้องเขาซื้ออันใหม่มาให้อันใหญ่อันงามกว่าเก่าก็ใช้บ่ได้บ่คล่อง อันนี้มันน้อยๆ มันเหมาะสำหรับเรากินอยู่แค่สองสามคนนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผมซุปเห็ด ซุปเห็ดสูตรเชฟท็อป นะครับ ก็ไปลองเฮ็ดลองทำตามได้นะครับแซ่บๆครับผม ทอดไก่นำเด้อครับผม